สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างนะคะพี่น้อง อย่างแรกก็คือแกงส้มผักรวมค่ะพี่น้อง อย่างที่สองก็คือ เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะพี่น้อง เป็นเต้าหู้ไข่เนาะค่ะ ก็สิมาเฮ็ดทรงเครื่องค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่างที่สามก็คือหมูทอดกระเทียมค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะคะพี่น้อง หนูสิเฮ็ดเต้าหู้ทรงเครื่องให้เบิ่งอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าแกงส้มก็เคยเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง เคยลงหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็หมูทอดกระเทียมก็ง่ายๆ นะคะ แต่ว่าสิมาเฮ็ดเต้าหู้ทรงเครื่องสไตล์หนูให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ยค่ะ เครื่องเคียงก็สิมีอยู่นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดแคมปิญองค่ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาโดน ผมก็สิมีจั่งซี้แน่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็หอมใหญ่แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นหนูสิทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ เต้าหู้นี่นะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดกระทะนะคะ กระทะมันติดหรือว่ามันบ่เหลืองเนาะค่ะพี่น้อง เอาชุบไข่ก็ได้เนาะค่ะ ผู้ใดมักจั่งซั้นเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้หนูสิบ่ชุบค่ะ หนูสิทอดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูปรับกล้องลงอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเต้าหู้นี่มันสิมีน้ำแบบนี้นะคะพี่น้อง มันสิกระเด็นจั่งซี้บ่ล่ะค่ะ เฮาก็พยายามที่หั่นซับใส่กระดาษไว้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หนูบ่ได้ซับใส่กระดาษ หนูลืมหั่นแล้วก็ซับใส่กระดาษ ซับน้ำมันหรือกระดาษหรือผ้าซับไว้ค่ะ มันค่อยจะบ่กระเด็นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับสาวๆ ที่แบบกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ หนูบอกไว้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ จะเบิ่งค่ะ มื้อนี้น้ำมันหนูก็ใส่บ่หลาย เพราะว่ากระทะหนูมันบ่ติดนะคะ เป็นกระทะเคลือบค่ะ ก็เลยสิใส่แค่พอกลับเอาค่ะ ปกติหนูทอดนี่หนูใส่น้ำมันพอท่วมเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเอาพอส่ำนี้ค่ะ เต้าหู้ไข่สองหลอดค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ หนูเปิดไฟกลางเลยค่ะพี่น้อง ไฟกลางๆ ไฟจะบ่แฮงปานใดค่ะ แล้วก็เต้าหู้เฮาก็เอาตั้งขึ้นค่ะ ถ้าผู้ใดใส่เหล็กคีบจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันสิแทงเต้าหู้แตกนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ตะเกียบนะคะพี่น้อง ถ้าบ่ถนัดก็ใส่ตัวนี้แหละค่ะ ค่อยๆ ซ้อนขึ้นค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองทั้งสองข้างค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูทอดแล้วนะคะ เหลืองทั้งสองข้างค่ะพี่น้อง เฮาก็ปิดไฟเอาขึ้นใส่จานไว้ค่ะพี่น้อง พักให้มันตกสะเด็ดน้ำมันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะนุ่มนวลค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นุ่มๆแซ่บค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดหนากันต่อเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน้าก็บ่ยากเนาะค่ะพี่น้องก็เหมือนกับราดหน้าทั่วไปอะค่ะที่เฮาเฮ็ดกินกันเนาะค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดใส่เต้าหู้อะค่ะสไตล์หนูคือเก่า เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ใส่หมูสับลงไป ตามด้วย แครอทกับหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง เปิดไฟกลางค่ะ พอผัดแครอทกับหอมใหญ่เริ่มสุกนะคะพี่น้องเราก็ตามด้วยเห็ดแคมปิยองเลยหนูเอากล่องลงอีกหน่อยนึงค่ะ ผัดเห็ดเริ่มสุกค่ะพี่น้องทุกอย่างเริ่มสุกเขาเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำนี่เอาให้พอดีเอาน้ำนี่เอาให้พอดีกับน้ำนะคะพี่น้องกับเครื่องที่เฮาผัดนะคะบางคนอยากได้น้ำหลายๆน้ำหลายๆเราก็เติมน้ำไปอีกก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนสุกทั้งเบิดค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะปรุงค่ะ หนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องทุกคลิปแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ใส่ระบบกะเอาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ลงไปค่ะแต่ว่าที่นี่บ่กินพริกไทยนะคะพี่น้อง แล้วก็ ใส่แป้งมัน ละลายแป้งมันลงไป ที่เป็นดำๆเมื่อกี้นี่คือหนูเอาตะหลิวไปคนนะคะพี่น้อง พวกเศษกระเทียมนะคะบ่แม่นว่าแมงอีหยังอยู่ในแป้งมัน อย่าคนมากคนหน่อยอยู่ที่เฮาค่ะ อันนี้คืออยู่ที่เฮาเลยค่ะ อยากได้ข้นๆตักเหนียวๆก็ใส่ลงไปอีกค่ะพี่น้อง แต่ว่าราดหน้าเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะพี่น้อง เวลาเฮากินร้อนๆมันก็สิข้นอยู่ แต่ว่าเวลาที่เฮาหายเย็นแล้วมันสิใส เฮาก็ต้องใส่ลงไปอีก ชิมรสตามต้องการค่ะ ใส่ซีอิ๊วอีกหน่อยนึงพอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ลงไปมันสิจืดนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะสำหรับเต้าหู้นะคะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็จะเอาราดนะคะเอาเต้าหู้จัดเรียงให้สวยงามหรือเอาน้ำราดแต่สำหรับพวกหนูนี่จะเอาเต้าหู้ลงไปผัดเลยเพื่อให้น้ำซุปน้ำซอสต่างๆเข้าไปในตัวเต้าหู้นะคะ อันนี้เฮ็ดได้สองวิธีค่ะ พี่น้องมักไผมักมันค่ะ เอาละค่ะปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องเต้าหู้ทรงเครื่องสไตล์หนูนะคะไผบ่มีต้นหอมหรือว่าถ้าเป็นไปได้ใส่ใบขึ้นฉ่ายแซ่บสุดนะคะพี่น้องไปละค่ะนะคะไปจัดข้าวกินกันค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องอย่างแรกก็คือหมูทอดกระเทียม อันนี้หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดหลายรอบแล้วค่ะก็ตำกระเทียมพริกไทยค่ะผักชีหมักใส่กับหมูก็ไปทอดแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องใส่น้ำมันหอยใส่ไข่ไปหน่อยนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดๆแค่นั้นละค่ะพี่น้อง และอันนี้ก็คือเต้าหู้ทรงเครื่องที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ พี่น้องที่ดำๆนี่คือเห็ดแคมปิยองนะคะพี่น้องบ่แม่นเห็ดหอมนะคะเอามาใส่ยังกินได้อยู่ค่ะพี่น้องบ่มีกลิ่นบ่มีหยังค่ะยังสดยังแซ่บอยู่เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดทุกอย่างก็คือเหมือนกับราดหน้าเนี่ยแหละค่ะพี่น้องการปรุงของหนูแต่สิเน้นซีอิ๊วนิดๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่หมูสับใส่แครอทหอมใหญ่ลงไปผัดโรยด้วยต้นหอมเต้าหู้นี่ค่ะพี่น้องความเคล็ดลับอยู่ที่เต้าหู้เราจะทอดดนไปแล้วก็จะทอด หน่อยไปค่ะทอดพอดีพอดีมันจะมีความนุ่มความหอมความ ดึงๆนะคะพี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือแกงส้มผักรวมอันนี้อาจจะตักเปอะเลอะเทอะแน่เนาะค่ะพี่น้องหนูฟาวอันนี้เคยเฮ็ดหลายคลิปแล้วค่ะมื้อนี้ก็แกงส้มผักรวมใส่ดอกแคใส่ ข้าวโพด เอ้ย ใส่แตงโมอ่อน หัวไชเท้าค่ะ ดอกกะหล่ำค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งสดค่ะ รสชาติกับเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ แซ่บค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้อง เข้ามาเว้าหัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวด้วยกันมาค่ะ มื้อนี้ส่งสิฟ้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าว ย่านบ่ทันเวลาตั้งโต๊ะนะคะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ ค่ะ